สิ่งที่ผมทำคือทุกอย่างที่เป็นความถูกต้องนะผมไม่ได้ทำเพื่อญาติพี่น้องใดๆทั้งสิ้นผมเองไม่ใช่คนตำบลบ้านใหม่ผมเป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทราหรือแปดริ้ว
เจริญมากเลยแล้วลูกดีปฏิกรร้อยเท่าพันเท่าเลยละเนี่ย สบายมากเลยควายก็สว่างยันที่นอนน้ำก็ไหลดีสะดวกสบายมากเลยจากที่อับเฉามาลุ่งมากเลยตอนเนี้ยอีตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นป่าดงดิบเลยพอนายกเข้ามาบริหารเนี่ยแจ๋วเลยดีทุกอย่าง
น้ำประปาถนนหนทางน้ำไฟ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสาธารณูปโภคพื้นฐานที่จะต้องปรับโครงสร้างของพื้นฐานตำบลนี้เพราะในขณะนั้นถนนก็แย่ ไฟก็มืดน้ำประปาไม่ต้องพูดถึง
ก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก เพราะเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้เลย เมื่อก่อนกันดารน้ำก็ไม่ไหลไฟก็ไม่มีตามถนนก็มืดไปหมดตอนนี้มันพัฒนาก้าวไกลขึ้นไปเยอะเลยไฟก็สว่างทุกที่ ตรงไหนที่มืดเขาก็ไปติดให้ มันทำให้เราเป็นไม่น่ากลัวไง เวลาเราจะไปธุระข้างนอกเนี่ยกลับมาดึกๆก็ไม่ต้องกลัว มันสว่างไปหมด
ตอนสมัยเด็กๆเลยก็จะเป็นดินแล้วก็มีทางเดินจากสายเอเชียเข้าหมู่บ้านแล้วมาต่อไปถนนก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆร้านตรงนี้ต่ำมากตรงก่อนต่ำมากแล้วก็ขยับมา3 ครั้งแล้วณปัจจุบันนี้ ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าท่านนายกคนนี้เข้ามาก็พัฒนาจนแบบถนนสวยงามตอนก่อนก็เป็นลูกรังธรรมดาค่ะรกๆธรรมดาก็มีความเจริญขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆจนปัจจุบันนี้มันก็แตกต่างไปเยอะแล้วค่ะ
นายกคนนี้ไม่เหมือนคนอื่นหรอก พูดจากใจจริง ดีมากต่างกว่าสมัยก่อนเยอะเลย เพราะท่านมีวิธีคิด วิธีสร้างสรรค์ และชาวบ้านนี่หากินกันได้ สารสุ่มไก่ส่งนายก และมีอาชีพค้าขาย ได้ทุกอาชีพ ซื่อตรง ทำให้ชาวบ้านจริงๆ
เห็นไหมครับว่าจากตำบลล้าหลังของเราวันนี้ คนอยากมาอยู่บ้านใหม่ ความเจริญเราเกิดขึ้นด้วยระบบที่อบต.ที่ผมได้สร้างให้พี่น้องชาวตำบลบ้านใหม่นั้นมีอาชีพมีรายได้และก็มีงานทำยังมีตลาดค้าขายตลาดชุมชนหน้าอบต.เรามีการสร้างตลาดยามค่ำตลาดกลางคืนมีการประดับไฟสวยงามเพื่อให้พี่น้องนั้นมาค้าขายสินค้าตำบลของเราเป็นที่ตั้งของโรงเรียนโอท็อปของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจะเป็นแหล่งจำหน่ายพัฒนาสินค้าโอท็อปจากทั่วประเทศละมุด100 ปีบ้านใหม่วันนี้ละมุดบ้านใหม่ ผมผลักดันจนกระทั่งขึ้นเป็นละมุด GI Geographic Indicator ซึ่งเป็นสิ่งบ่งชี้พิกัดทางภูมิศาสตร์เป็นผลไม้อันดับหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรามีแหล่งท่องเที่ยวขนาดใหญ่หลวงปู่ทวดพุทธอุทยานมหาราชหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นั้นถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว1ใน3ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เทียบเท่าวัดใหญ่ชัยมงคลวัดพนัญเชิงหรือวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรเรามีนักท่องเที่ยวปีละ1ล้านคนทั้งหมดนี้นะครับก็คือภาพของความเจริญของตำบลบ้านใหม่ชาวตำบลบ้านใหม่นั้นจะเป็นคนที่ให้คำตอบได้อย่างดีที่สุด
เขาพัฒนาดีอ่ะเขาพูดคำไหนก็เป็นคำนั้นเมื่อก่อนเขาก็ไม่เคยมาดูมาแลใช่ไหมขนาดแทงน้ำอยู่ในบ้านเขายังไม่เคยเข้ามาดูเลย แต่พอนายก อุ๊เข้ามา เขาก็พัฒนาเขาเทปูนเขาให้แค่ไหนเขาก็เทเขาแค่นั้นทางเทิงนี่เราบอกขอเขาไม่ใช่ว่าเขาเอาอะไรมาให้แล้วบอกเขาดีไม่ใช่อย่างนั้น เพราะรักเขาตั้งเริ่มแรกแล้วจะไม่เอาใครทั้งนั้นนอกจากนายกอุ๊